ส่วนคุณภูมิธรรมฮะวันนี้นำทีมกระทรวงพาณิชย์นะ ก็มีทั้งรัฐมนตรีจากรวมไทยสร้างชาติ
อืม
มีทั้งรัฐมนตรีจากภูมิใจไทย
ค่ะ
นะวันนี้ได้มีการแถลงข่าว นะการขับเคลื่อนมาตรการดูแลพืชผลนะการเกษตรนะนี่ นะว่าพืชหลักอย่างข้าวยางปาล์มข้าวโพดมันสำปะหลังราคาปรับสูงขึ้นนะส่วนพืชรองใช้แนวคิดใหม่คนตัวใหญ่ช่วยคนตัวเล็กนะก็คือ รับซื้อแล้วก็เอาไป ดูดซับผลผลิตที่มันออกมาเยอะๆในฤดูการผลิตอย่างเช่นลำไยอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะ เนี่ยวันนี้ก็แถลงข่าวกันนี่มาเป็นทีมนะเห็นไหม
อืม
รวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
นะคุณสุชาติ วันก่อนก็ไปคุยกับตลาดอินเดียนะวันก่อน คุณภูมิธรรม
เพื่อไทย
นะเพื่อไทยคุณนภินทร
อ่า ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย เนี่ยมาพรรคร่วมสามพรรคเลย
เหนียวแน่น
คือกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นกระทรวงรวมกันสามัคคี
มีความหลากหลายของพรรคร่วม
สามพรรคเห็นไหมมาครบเลยขาดแต่
พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
อันนั้นคุมเกษตรไงคะ
นะ จะเอาแต่กระทรวงเกษตรอย่างเดียว พลังประชารัฐ
เหนียวแน่นเหนียวแน่นมาก
นะ